กล่องในความคิดของคุณเป็นแบบไหน แต่สำหรับเรากล่องเป็นอะไรที่มากกว่า และมีคุณค่าเสมือนหน้าตาของแบรนด์ เพราะเราคือ Pattanasilp PrintPack ผู้เชี่ยวชาญด้านกล่องบรรจุภัณฑ์มากกว่า 64 ปี ที่ให้บริการทั้งธุรกิจขนาดใหญ่ และธุรกิจ SME ขนาดกลางและขนาดย่อม ด้วยประสบการณ์ที่มีมาอย่างยาวนาน และมากด้วยบุคลากรที่เชี่ยวชาญทำให้ Pattanasilp PrintPack มีพัฒนาการมาอย่างต่อเนื่อง เพื่อคงมาตรฐานในความเป็นที่หนึ่งด้านกล่องบรรจุภัณฑ์แบบครบวงจร เราพิถีพิถันและใส่ใจในทุกรายละเอียด เพื่อให้ได้มาซึ่งบรรจุภัณฑ์ที่ดีและตอบโจทย์ โดยรับการรับรองในระบบ ISO HACCP และ GHP ซึ่งเป็นระบบบริหารงานคุณภาพตามมาตรฐานในระดับสากล ที่ Pattanasilp PrintPack เราพร้อมให้คำปรึกษา และนำเสนอสิ่งที่ตรงกับความต้องการของคุณ ด้วยทีมงานที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญด้านบรรจุภัณฑ์ มีบริการออกแบบ digital proof และขึ้นแบบ Mock-up เพื่อให้คุณตรวจสอบความถูกต้องก่อนทำการผลิตจริง ทุกขั้นตอนการทดลองขึ้นเครื่องผลิตจริง จะต้องผ่านการตรวจสอบจากเจ้าหน้าที่ QC ที่เชี่ยวชาญในทุกๆ ครั้งจนกระทั่งดำเนินการผลิต เพื่อคุณภาพของกล่องบรรจุภัณฑ์ที่ได้มาตรฐานตรงตามความต้องการ และตอบโจทย์ให้กับคุณมากที่สุด โดยในกระบวนการผลิต Pre-Press Press และ Post Press ล้วนแล้วแต่ดำเนินงานด้วยบุคลากรมากฝีมือ มีใจให้บริการ และมุ่งมั่นให้บรรจุภัณฑ์ของคุณออกมาดีที่สุดในทุกชิ้นงาน และเรายังมีบริการจัดส่งด้วยระบบขนส่งอย่างดี รับประกันความปลอดภัยของกล่องบรรจุภัณฑ์จนถึงที่หมาย เห็นได้ว่าเราพิถีพิถันทุกขั้นตอน ตั้งแต่เริ่มต้นจนจบกระบวนการ เราใส่ใจกับทุกเม็ดสี ทุกความคมชัด เราให้ความสำคัญกับเรื่องความสะอาดและปลอดภัยของกล่องบรรจุภัณฑ์มาเป็นอันดับหนึ่ง จนได้รับความไว้วางใจจากหลากหลายแบรนด์ธุรกิจ ทั้งขนาดใหญ่และขนาดย่อม อันเป็นวิสัยทัศน์และเป้าหมายของ Pattanasilp PrintPack ที่ต้องการจะส่งมอบสินค้าตรงตามมาตรฐานที่ลูกค้ากำหนด และปลอดภัยต่อผู้บริโภค องค์กรมีการพัฒนาและเติบโตอย่างต่อเนื่อง ลูกค้าพึงพอใจ ไม่ว่าคุณจะเป็นธุรกิจเล็กหรือใหญ่ เราก็พร้อมให้บริการด้วยมาตรฐานระดับสากล เพราะเรื่องบรรจุภัณฑ์เราคือ One Stop Service ที่ทำงานอย่างมีมาตรฐาน บริการด้วยเครื่องจักรทันสมัย ใส่ใจในทุกรายละเอียด Pattanasilp PrintPack เรายินดีให้บริการคุณ สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมโทร 02 406 0760 www.pattanasin.co.th